บอกเลย นะคะ VIP เข้า6556ปังเวอร์ อารุณตัวสุดท้ายค่ะหัวกลมเวอร์นะคะกลมเวอร์นะคะหัวกลมแล้วนะคะ0 8 0หรือ8หรือ9นะคะเรามาลุ้นกัน
สาม
ถ้าเป็น9ขอถ้าเป็น9ขอให้โชคดีเฮงปังร่ำรวย
สาม คุณไหม
ปีนั่นแหละ เขาอยู่บ้านเหรอ
มาหาเล็ก
ไม่ได้ปวดหัวหรอก
เพราะอาจารย์
ไม่เหงาแล้วไง และลูกสาวก็ไม่ได้สะอาดไง ลูกสะใภ้ไม่ได้สะอาด สวัสดี 2,200 ท่านค่ะอ่ะใครเข้ามาใหม่นะคะฝากบ้านโชคเจริญทรัพย์2ตัวบาทละ98ไว้ด้วยนะแม่นะเป็นบ้านที่ไม่โกงฝากเพื่อนเพื่อนลิงก์ที่ปักหมุดด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆว้าย อุ้ยเรามาลุ้นกันแม่6หรอ6หรอแม่ตัวสุดท้าย สวัสดี 2,300 คนดูค่ะฝากรัวไลค์รัวใจรัวแล้วว้าขึ้นมาหน่อยจ้าคุณแม่ อุ้ยปังเนาะทุกคนฝันนะเนาะทุกคนเนาะคนที่เข้ามาใหม่นะคะอย่าลืมนะเจ๊บอลฝันนะฝันว่าขอเล่าอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคนค่ะเผื่อคนไม่รู้นะ ฝันว่านะคะไปหาพี่กุมารนะคะแล้วบอกว่าตะโกนบอกว่าเนี่ยพี่กุมารตรงเนี้ยให้เลขอะมาเข้ามาแล้ว2 งวดแล้วงวดนี้ให้เลขอะไรล่ะพี่กุมารขอหน่อยนะคะ
คน
พี่กุมารตะโกนมาว่า
ไอเบนก็ฝันเห็นกุมาร
ฉันก็ฝันเห็นกุมารและฉันขึ้นไปเขาไงมันเมื่อคืนหนูไปนอนที่ ภูทับเบิกนะทุกคนนะเพราะวันนี้หนูไปทำบุญที่วัดป่าภูทับเบิกมานะคะสวัสดี 2,400 ท่าน ฝากเพื่อนๆรอไปนะแม่นะจิ้มที่ปักหมุดกดเพื่อนๆมารอไปเลยนะแล้ว
29จริงด้วย
นะคะทุกคนค่ะ ไอ้นี่ก็เลยตะโกนพี่กุมารก็ตะโกนกลับมาว่าหนูก็เลยถามว่าเนาะว่าพี่กุมารแล้วงวดนี้ออกอะไรล่ะพี่กุมารก็เลยบอกว่า299ทุกคนขา299โอ้โห ตรงกับเลขธูปเลย นะคะทุกคนขาตรงกับเลขธูปเลย นะคะแม่จะมีอะไรบังเอิญกว่านี้ไหมแล้วเมื่อ5 วันที่แล้วหนูพิมพ์ โพสต์ในหน้าเพจนะทุกคนนะว่า รัฐบาลไทย1 เมษายน 2567 มี2กับ9มาแน่นอน1ตัวถ้าโชคดีมา2ตัวมาคู่แน่นอน นะคะก็มี2กับ9นะคะถ้างวดนี้มา29เรารวยกันเลยแม่จบ
พอไอเบนฝันใช่ป่ะไอเบนก็บอกว่าแล้วก็ฝันต่อว่าไปเอารถอีกคันหนึ่ง ก็รถไอเบน952อะไรอ่ะ52 5295หรือเปล่า
5295กับ259เนี่ย
เออ
นะคะแม่พรุ่งนี้เตรียมตัวรับทรัพย์เลยนะทุกคนจ๋าพรุ่งนี้เตรียมตัวรับทรัพย์อย่าเพิ่งออกไปนะเดี๋ยวหนูเขียนตัวจ่อให้ อย่าเพิ่งออกไปดูเขียนตัวเจาะให้เพิ่มเพื่อนรอไว้เลยแม่จิ้มที่ปักหมุดกดเพิ่มเพื่อนรอไว้หน่อยค่ะ อีก50คนมา อย่าเพิ่งออกไปนะทุกคนนะใครออกไปก่อนถือว่าพลาด หนูบอกเลยใครออกไปก่อนถือว่าพลาดเพราะหนูจะเขียนตัวเจาะให้ ขอให้แตก3ตัวตัวเจาะใบเจาะเนี่ยแม่ แม่มาใครพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมาค่ะใครพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมาเลยทุกคนค่ะ ใครพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมาจะเขียนตัวเจาะให้แล้ว ใครพร้อมพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมาอย่าเพิ่งออกไปนะคนออกไปคือคนที่พลาดแนวทางของหนูทั้งหมดนะคะขออนุญาตพูดไว้ก่อนรัวไหลรัวใจรัวนะวาวขึ้นมาคนที่ยังไม่ได้เพิ่มเพื่อนฝากเพิ่มเพื่อนและคนที่ยังเข้ามาใหม่มีไม่ได้กดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคนขามา วันที่เท่าไหร่วันที่1มา อย่าเพิ่งออกไปนะทุกคนนะบอกก่อนนะคะพิมพ์พร้อมขึ้นมา คือตัวเจาะจากทูบนี่แหละอุ้ย รัวและรัวใจและรัวนะวาขึ้นมานะคะ ถ้าเด่นตามเลขทูบเลยนะทุกคนนะ เด่นตามเลขทูบเลยนะ ถ้าตามเลขทูบนะ พิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมาก่อนเลย รัวและรัวใจรัวหน้าวาวขึ้นมา อ่ะ จบ แคปแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณค่ะได้เลยจ้ะก่อนออกไปฝากรัวไร้รัวใจและรัวหน้าว้าวฝากเพิ่มเพื่อนลิงก์ที่ปักหมุด แม่จะเอาเบิ้ลไหมถ้าเบิ้ลนะ อ่ะใครชอบเบิ้ลนะสำหรับคนที่ชอบเบิ้ลนะใครไม่ชอบเบิ้ลผ่านได้เลยแคปแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณค่ะได้เลยจ้ะก่อนออกไปฝากรัวและรัวใจและรัวหน้าวาวขึ้นมาขอให้ทุกคนโชคดีเฮงปังร่ำรวยนะคะทุกคนขา วิ่งลูดไปเลยแม่ จริง นะคะ แคปแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณค่ะได้เลยจ้ะ ฝากกดติดตามด้วยพรุ่งนี้เจอกันลาพระนาปังๆเลยเดี๋ยวหนูฟันให้นะคะหนูฟันให้พรุ่งนี้นะแม่นะลาพระนานะงวดที่แล้วลาพระนาฟัน4กับ2ให้ถ้ามี4กับ2จะเอาอะไรแทรกนะคะเพราะฉะนั้น4 2มาเต็มๆเลยแม่นะคะ4 2ลาพระนางวดที่แล้วมาเต็มๆเลยนะคะพรุ่งนี้เจอกันลาพระนานะคะ อ่ะอันนี้ขนมไทย แคปแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณค่ะได้เลยจากก่อนออกไปฝากด้วยและรัวใจรัวหน้าว้าวฝากเพิ่มเพื่อนลิงก์ที่ปักหมุดด้วยนะคุณนะคะบ้านโชคเจริญทรัพย์นะคะทุกคน บ้านโชคเจริญทรัพย์นะคะฝากเพิ่มเพื่อนหน่อยนะจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดกดเพิ่มเพื่อนไว้ให้เลยค่ะทุกคนค่ะ2ตัวบาทละ98เลยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ก็ให้เข้าไปรับที่แอดมินเลย
ใครไม่ทันรับที่แอดมินเลยนะคะ ใครไม่ทันรับแนวทางที่แอดมินได้เลยพรุ่งนี้ขอให้แตก3ตัวรัฐบาลไทยเหอะใบเนี้ยแม่ขอให้ปังๆเลยนะคะเอาแบบปังๆเลยบนล่างเลย นะคะพรุ่งนี้ขอให้ออก29นะคะ ขอให้โชคดีนะแม่นะขอให้ทุกคนโชคดีเฮงปังร่ำรวยเด้อ แคปเลย
ขออีก10
เม็ดเดียวงบน้อยนะคะ251นะแม่นะอ่ะฝากเพิ่มเพื่อนอีก10คนค่ะทุกคนค่ะขอเพิ่มเพื่อนอีก10คนนะแม่นะจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดกดเพิ่มเพื่อนให้หน่อยค่ะนะคะทุกคนค่ะอีก10ท่านเท่านั้นอุ้ย โชคดีทุกคนนะทุกคนนะ ก่อนออกไปฝากรัวและรัวใจและรัวหน้าวาวขึ้นมาด้วยนะคะแคปแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณค่ะได้เลยจ้ะ นะคะเพิ่มได้เลยนะ2ตัวบาทละ98นะแม่นะโชคเจริญทรัพย์ค่ะไม่โกงเป็นบ้านที่ไว้ใจได้ค่ะ นะคะเพิ่มเพื่อนไว้นะแม่นะขอบพระคุณออกมาโอ้ยตายตายตาย เต็มเลยแม่ตอนนี้เจ๊บอลยังไม่มีกลุ่มให้เข้านะคะแคปแล้วพี่เขาว่าขอบคุณค่ะได้เลยถ้าใครชอบเบิ้ล2299ได้เลย นะคะขอบพระคุณมากๆแม่แล้วพรุ่งนี้เจอกันนะคะสำหรับคนที่ไม่ทันนะแม่นะพรุ่งนี้เจอกันนะคะขอทุกคนโชคดีนะคะทุกคนค่ะเฮงปังรับรวยทุกท่านนะคะเลขธูปอะไรคะเลขธูป259ค่ะ พังอ่ะ นะแคปแล้วพี่เขาว่าขอบคุณค่ะก่อนออกไปฝากกดไลค์รัวใจให้ด้วยนะทุกคนนะขอบพระคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์วันนี้นะคะพูดผิดพูดอะไรนะคะพูดไม่เข้าหูใครขอโทษขออภัยด้วยนะคะขอทุกคนโชคดีนะคะ
เหมือนเนาะ
ก็ไม่ควรเอามาเล่นไง แม่อ้วนบอก นะคะขอบพระคุณมากๆใครไม่ทันพี่เขาไม่ทันขึ้นมาเลย